ในช่วงเวลาที่ใกล้เข้าสู่โหมดศึกซีเกมแบบเต็มกำลัง กระแสที่ร้อนแรงที่สุดในโลกฟุตบอลไทยเวลานี้คงหนีไม่พ้นประเด็นที่แฟนบอลพูดถึงกันทั้งโซเชียล นั่นคือความกดดันก้อนใหญ่ที่ถาโถมเข้าใส่ ฮัดสัน กุนซือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีซึ่งกำลังเผชิญกับภารกิจอันหนักหน่วงในการตัดสินใจเลือกผู้เล่นชุดลุยทัวร์นาเมนต์สำคัญที่สุดในรอบปีหนึ่ง ความคาดหวังของแฟนบอลที่ต้องการเห็นทีมชาติไทยกลับมาครองความยิ่งใหญ่อีกครั้ง รวมถึงแรงกดดันจากผลงานในเกมอุ่นเครื่องก่อนทัวร์นาเมนต์ ล้วนส่งผลให้การคัดตัวครั้งนี้มีความหมายมากเป็นพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นฟอร์มอันโดดเด่นของผู้เล่นริมเส้นหลายรายที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสะดุดตาในลีกยิ่งทำให้สถานการณ์น่าปวดหัวเข้าไปอีก ทั้งเรื่องความพร้อมไม่เต็มร้อยของนักเตะบางคน การติดภาระกับสโมสรรวมถึงอาการบาดเจ็บที่ยังต้องลุ้นกันแบบวันต่อวัน ทำให้ฮัดสันต้องคำนวณแทบทุกตัวอักษรของรายชื่อนักเตะที่จะส่งไปลุยศึกซีเกมครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อให้ทีมพร้อมที่สุดเท่านั้น แต่เพื่อรับมือกับกระแสสังคมที่จับตามองอยู่ทุกวินาที สิ่งที่กลายเป็นหัวใจสำคัญของความหนักใจคือฟอร์มการเล่นอันสดใหม่ของบรรดาตัวริมเส้นของทีมชาติไทยชุด U23 ที่หลายคนกำลังอยู่ในช่วงพีคทั้งสปีดความมั่นใจการสร้างสรรค์โอกาสและความหลากหลายทางแท็กติกผู้เล่นอย่างปีกความเร็วสูงที่กำลังโดดเด่นในลีกว่า 4-5 รายต่างพร้อมชิงตำแหน่งกันแบบสูสีจนแฟนบอลบางส่วนเองยังเลือกไม่ถูกกว่าใครควรติดทีม แน่นอนว่าเมื่อฟอร์มนักเตะดีพร้อมกันหลายคนการต้องตัดใครออกย่อมเป็นเรื่องยาก แต่ทีมชาติไทยมีโควต้าตัวจริงจำกัด และระบบที่ฮัดสันต้องการใช้นั้นไม่ได้เปิดพื้นที่ให้มีนักเตะริมเส้นมากเกินไป เพราะเขามักปรับหมากเพื่อเน้นสมดุลเกมรุกและเกมรับเป็นสำคัญ การตัดสินใจนี้จึงไม่ใช่เพียงการเลือกนักเตะที่เก่งที่สุด แต่ต้องเป็นนักเตะที่เหมาะที่สุดกับระบบการเล่นที่ต้องการใช้ในซีเกม ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์แบบเกมต่อเกมความฟิตความเฉียบขาดและความเข้าใจในแท็กติกต้องมาเป็นอันดับแรก ขณะที่สถานการณ์ของบางคนที่คาดว่าจะเป็นตัวหลักกลับไม่ฟูลทีมตามที่แฟนบอลคาดหวัง บางรายยังมีอาการบาดเจ็บเรื้อรัง บางรายสโมสรอาจต้องการใช้งานช่วงปลายฤดูกาล บางรายเพิ่งฟื้นตัวกลับมาลงสนามไม่นานจนสภาพร่างกายยังไม่ 100% ทำให้ภาพรวมของทีมยังมีจุดให้กังวลอยู่ไม่น้อยแม้ฮัดสันจะพยายามให้โอกาสนักเตะใหม่ๆในเกมอุ่นเครื่องหลายครั้งแต่การไม่มีเวลาร่วมงานกันมากนัก และการต้องปรับเปลี่ยนรายชื่อเกือบทุกค่ายเก็บตัว ทำให้รูปแบบการเล่นยังไม่นิ่งเท่าที่ควร แผนการเข้าทำหลายจังหวะยังขาดความแม่นยำ การเคลื่อนที่บางช่วงยังไม่สอดคล้องกับความตั้งใจของโค้ช และที่สำคัญสภาพจิตใจของนักเตะที่ต้องแย่งชิงตำแหน่งกันก็มีผลต่อฟอร์มการเล่นไม่น้อยทุกการเก็บตัวทุกการซ้อมล้วนเป็นการแข่งขันโดยไม่มีวันหยุด ซึ่งนั่นเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกัน บรรดาปีกจอมหวือหวาที่แฟนบอลกำลังหมายตา ต่างทำให้แคมป์ทีมชาติเต็มไปด้วยความคึกคัก มีทั้งผู้เล่นที่โดดเด่นเรื่องความเร็วฉีกแนวรับ ผู้เล่นที่จุดติดเรื่องการส่งบอล killer pass ผู้เล่นที่เด่นเรื่องลากเลื้อยหาช่องทะลุทะลวง และอีกหลายคนที่มีจุดเด่นด้านการเล่นเกมเหนือคู่ต่อสู้แบบตัวต่อตัว แต่เพราะซีเกมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต้องอาศัยพลังของทีมและระบบมากกว่าการหวังพึ่งความสามารถเฉพาะตัวเพียงอย่างเดียว ฮัดสันจึงต้องประเมินละเอียดว่าปีกคนไหนตอบโจทย์เกมรุกตามแผน และคนไหนช่วยเกมรับได้มากพอในวันที่ทีมต้องเล่นแบบรัดกุม อีกทั้งเขาต้องคำนึงถึงประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลีกไม่สามารถทดแทนได้โดยสมบูรณ์ แม้ว่าฟอร์มในลีกจะดีเพียงใดแต่หากปรับตัวกับความกดดันของทัวร์นาเมนต์ไม่ได้ ก็อาจกลายเป็นจุดเปราะบางของทีมได้เช่นกัน สถานการณ์จึงทำให้ฮัดสันต้องเฝ้าดูฟอร์มนักเตะแบบวันต่อวัน เก็บรายละเอียดทุกจุดในสนามทั้งความมุ่งมั่นความต่อเนื่องความเข้มแข็งทางร่างกายรวมถึงการเคลื่อนที่โดยไม่ต้องมีบอล ซึ่งเป็นจุดที่เขาให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ เพราะระบบของเขามีความยืดหยุ่นสูง แต่ต้องการวินัยในแท็กติกแบบเข้มข้น ปีกบางคนที่โดดเด่นในสโมสรอาจไม่สามารถเล่นในแท็กติกนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ขณะที่บางคนที่อาจไม่ได้ฉายแสงมากเท่าคนอื่นในลีกกลับเข้าระบบทีมชาติได้ลงตัวกว่า นี่คือสิ่งที่แฟนบอลทั่วไปไม่เห็นจากภายนอก แต่เป็นข้อมูลสำคัญที่โค้ชต้องประเมินตลอดเวลา โดยเฉพาะตำแหน่งริมเส้นที่เป็นตัวแปรสำคัญของเกมรุกยุคใหม่ การเปิดบอลการตัดเข้ากลาง การดึงตัวประกบการวิ่งทะลุแนวหลังการเล่นเกมสวนกลับล้วนมีผลต่อรูปแบบการเล่นทั้งหมด ฮัดสันต้องเลือกนักเตะที่สามารถทำได้หลากหลาย ไม่ใช่เพียงมีจุดเด่นเพียงหนึ่งอย่าง เพราะในเกมระดับซีเกมคู่แข่งต่างศึกษากันมาอย่างละเอียด หากมีนักเตะที่อ่านง่ายเกินไปจะเป็นการเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามจับทางได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งในรอบรองและรอบชิงความกดดันจะยิ่งสูงขึ้นทุกจังหวะต้องชัวร์ที่สุดทุกครั้ง ความผิดพลาดเพียงนิดเดียวอาจทำให้ทีมหลุดมือจากโอกาสเหรียญทองได้ทันที ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก นอกจากนี้ฮัดสันยังต้องคำนึงถึงสภาพสนามและสภาพอากาศของเจ้าภาพซีเกมที่ขึ้นชื่อว่าท้าทายต่อสภาพร่างกายนักเตะไทยพอสมควร ความร้อนชื้นอุณหภูมิที่แปรปรวนและสไตล์การเล่นของทีมจากอาเซียนที่เน้นปะทะเข้าบอลหนักทำให้เขาต้องเลือกผู้เล่นริมเส้นที่ทั้งวิ่งเร็วอึดวิ่งไม่หมดและเจ็บยากหากมีนักเตะที่ฟิตไม่พออยู่ในทีมอาจส่งผลต่อแผนการเล่นอย่างมาก เพราะตำแหน่งนี้ต้องวิ่งขึ้นลงตลอดทั้งเกมเป็นระยะทางมหาศาล ยิ่งซีเกมแข่งขันแบบทีวันพักน้อยความฟิตเป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่สามารถมองข้ามได้เลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อมองลึกลงไปการที่ผู้เล่นหลายคนกำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงในลีกทำให้แฟนบอลจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่าใครควรเป็นตัวจริง ใครควรเป็นสำรอง และใครไม่ควรถูกตัดออกจากทีมทำให้กระแสโซเชียลร้อนแรงถึงขั้นมีการเสนอรายชื่อกันแบบสนุกสนาน บางคนอ้างสถิติ บางคนยกเหตุผลจากฟอร์มเกมล่าสุด บางคนชูความเก่งเฉพาะตัวเป็นหลัก แต่สิ่งที่แฟนบอลไม่สามารถเห็นได้คือมุมที่โค้ชต้องวิเคราะห์แบบละเอียดกว่านั้น เช่นการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมในเกมซ้อม การแสดงออกในสนามซ้อมความทุ่มเทความเข้าใจในแผนการตัดสินใจในสถานการณ์กดดันรวมถึงทัศนคติในห้องแต่งตัวทั้งหมดนี้คือรายละเอียดที่มีผลต่อการตัดสินใจของฮัดสัน ซึ่งหลายครั้งอาจสวนทางกับความคาดหวังของแฟนบอลได้เสมอ ความกดดันจึงยิ่งทวีคูณขึ้นทุกครั้งที่แฟนบอลจับจ้องมาที่แคมป์ทีมชาติไทย และเสียงวิจารณ์จะดังขึ้นทันทีทุกครั้งที่ฮัดสันเลือกใช้งานผู้เล่นที่บางคนมองว่า ฟอร์มไม่ใช่ หรือเป็นการเมินฟอร์มดี ของผู้เล่นบางคนแต่นั่นคือเรื่องธรรมดาในโลกฟุตบอล เพราะสุดท้ายแล้วโค้ชเป็นผู้ที่เห็นนักเตะใกล้ชิดที่สุด รู้ว่าระบบทีมต้องการอะไรและรู้ว่านักเตะคนไหนสามารถตอบโจทย์ภายใต้เวลาจำกัด รวมถึงสถานการณ์เฉพาะหน้าในเกมที่อาจแตกต่างจากสิ่งที่แฟนบอลคาดคิด แต่ถึงอย่างนั้นฮัดสันเองก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงแรงกดดันจากเสียงของแฟนบอล เพราะการคุมทีมชาติไทยต้องรองรับทั้งผลงานในสนามและการยอมรับจากสังคมไปพร้อมกัน เขาต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าการเลือกของเขาถูกต้อง และทีมชาติไทยสามารถก้าวไปสู่รอบชิงชนะเลิศตามเป้าหมายที่วางไว้ได้ สำหรับเรื่องความไม่ฟูลทีมที่หลายคนพูดถึงนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้แผนของฮัดสันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ บางคนที่คาดว่าจะเป็นแกนหลักกลับต้องพักรักษาตัว บางคนมีอาการล้าเพราะโปรแกรมกับสโมสรหนัก บางคนเพิ่งหายเจ็บจนยังไม่กล้าเล่นเต็มสปีด ทำให้โค้ชต้องเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ และการเลือกผู้เล่นริมเส้นจึงยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเพราะตำแหน่งนี้ต้องการความฟิตสูง และผู้เล่นที่ขาดความต่อเนื่องในการลงสนามอาจส่งผลต่อเกมโดยตรง ยิ่งเมื่อเป้าหมายคือการเข้าชิงซีเกมให้ได้ การเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ด้วยฟอร์มดีที่สุดเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะแต่ละเกมมีความหมายห้ามพลาดแม้แต่เกมเดียว ทั้งหมดนี้ทำให้การคัดตัวครั้งนี้กลายเป็นหนึ่งในภารกิจที่กดดันมากที่สุดของฮัดสันตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่ง เขาต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ ต้องคำนึงถึงองค์ประกอบมากมาย ต้องประเมินผู้เล่นทั้งเรื่องฟอร์ม วินัยความเข้าใจแผนสภาพร่างกาย และความเหมาะสมกับระบบที่ต้องการใช้ในซีเกม ความจริงแล้วเขาอาจอยากพานักเตะที่ฟอร์มดีทุกคนติดทีมไปทั้งหมด แต่ด้วยข้อจำกัดต่างๆทำให้เขาต้องเลือกเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ความยาวของรายชื่อไม่เคยพอสำหรับความคาดหวังของแฟนบอล แต่สุดท้ายแล้วเขาต้องเลือกระหว่างการตามใจเสียงแฟนบอล กับการทำงานตามแผนที่ตัวเองเชื่อว่าจะพาทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้ เมื่อมองไปข้างหน้าสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นที่สุดคือทีมชาติไทยที่เล่นด้วยจังหวะที่มั่นใจ รุกดุดันแต่มีวินัยไม่หลุดโฟกัสในจังหวะสำคัญและใช้จุดเด่นของปีกความเร็วสูงที่ทีมมีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทุกคนรู้ว่าทีมชาติไทยมีศักยภาพพอที่จะสู้กับทุกทีมในอาเซียน แต่สิ่งที่ขาดมาหลายครั้งคือความสม่ำเสมอในการเล่น และความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย ฮัดสันเองก็รู้ดีว่าจุดนี้คือสิ่งที่ต้องแก้ให้ได้ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ เพราะการมีเกมรุกที่ดีแต่จบไม่ได้ก็อาจเท่ากับไร้ประโยชน์ และการเล่นเกมรับที่ดีแต่ไม่มีผู้เล่นริมเส้นสร้างเกมรุกก็ยากที่จะชนะในเกมระดับซีเกมที่ทุกทีมเน้นยิงเร็วเพื่อกดดันคู่แข่ง ในท้ายที่สุดการเลือกผู้เล่นของฮัดสันจะเป็นก้าวสำคัญที่จะกำหนดเส้นทางของทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้ ฟอร์มของนักเตะริมเส้นที่กำลังร้อนแรงอาจเป็นอาวุธที่นำชัยชนะมาให้ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของระบบที่ชัดเจนและเล่นเป็นทีมอย่างกลมกลืน ความไม่ฟูลทีมอาจเป็นอุปสรรคแต่ก็อาจเป็นโอกาสให้ผู้เล่นหน้าใหม่บางคนแจ้งเกิดได้เช่นกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่นในแผนงาน ความกล้าตัดสินใจและการดึงประสิทธิภาพสูงสุดของนักเตะออกมาในเวลาที่จำกัด แฟนบอลไทยต่างเฝ้ารอด้วยความหวังว่าจะได้เห็นทีมชาติไทยกลับมาสร้างความภูมิใจอีกครั้งบนเวทีซีเกม